รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับบับเบิ้ลประภาพัฒน์ชุนหวรากรในรายการศิลป์สร้างสุขภาพค่ะเป็นรายการที่นำเอาศิลปะมาส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีความมั่นใจในตัวเองและสามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีค่ะ ศิลปะช่วยให้ผู้สูงอายุมีการพัฒนาทางร่างกายที่ดีขึ้นโดยเฉพาะท่านใดที่มีข้อจำกัดในเรื่องของการเคลื่อนไหวค่ะเพราะว่าศิลปะเนี่ยจะค่อยๆกระตุ้นสมองในส่วนที่มีความบกพร่องให้ประสานสัมพันธ์กับมือแล้วก็สายตาซึ่งศิลปะก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะช่วยพัฒนาในเรื่องของจิตใจให้กับผู้สูงอายุด้วยค่ะ ในครั้งนี้วิทยากรของเรามีอีกหนึ่งวัสดุนะคะที่สามารถนำมาวาดรูปแทนกระดาษได้จะเป็นอะไรต้องติดตามชมกันเลยค่ะต้อนรับวิทยากรประจำรายการของเราอาจารย์พิชิตไปแดนค่ะสวัสดีค่ะ ปกติวาดบนกระดาษค่ะวันนี้อาจารย์เปลี่ยนพื้นผิวใหม่เป็นอะไรดีคะ
ครับวันนี้เราจะมาวาดลงพื้นไม้นะครับ ครับ
อ๋อ
ไม้
นี่เลย
นะครับ ไม้ที่เลือกมานะครับก็จะเป็นไม้ที่ ดูแล้ว ทำงานง่ายนะครับเบา
ค่ะ
แล้วก็หาซื้อง่ายคือไม้บอนซ่านะครับแต่คุณผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านอาจจะมีไม้
อืม อืม
เศษไม้อะไรที่อยู่ใกล้ๆข้างๆบ้านอาจจะทิ้งแล้วก็ลองเอามาแล้วก็อาจจะต้อง มาตัดแต่งนิดนึงแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายให้เรียบนะครับ
อืม
โดยการวาดครั้งนี้เราจะ วาดลงบนพื้นเลยพื้นไม้เลยโดยที่ ไม่มีการลงพื้นนะครับ
อืม
ฉะนั้นพอไม่มีการลงพื้นเนี่ยเราก็อาจจะ หากระดาษทรายขัดให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ไม้ชนิดอื่นอาจจะมีความแข็งอาจจะต้องใช้ เลื่อยใช้อะไรตัดเอาต้องอาจจะเป็นอันตรายต่อคุณผู้ชมนะครับก็ลองหาให้ลูกให้หลานทำให้หรืออะไรที่
อืม
มันสุ่มเสี่ยงหรืออันตรายก็ยังไม่ต้องไปทำหรือจะไปซื้อไม้บอนซ่านี่มาก็ได้นะครับใช้
อืม
ตัดง่ายนะครับปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ปกติไม้ที่เราได้มาหรือไม้ที่เรามีอยู่บางทีเขาจะเคลือบเงาไว้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เราสามารถนำมาวาดได้ไหมคะ
ครับนำมาวาดได้เราก็ใช้กระดาษทรายนี่แหละขัดพื้นผิวให้เรียบนิดนึงนะครับโดยกระดาษทรายที่ใช้ขัดก็เบอร์ที่ละเอียดนิดนึงนะครับเบอร์เล็กๆนะครับ
ค่ะ สีที่นำมาใช้เป็นสีอะไรคะ
เป็นสีอะคริลิกครับเพื่อยึดเกาะได้ดีแล้วก็ไม่โดนน้ำไม่เป็นไรโดย เราวาดครั้งนี้เราอาจจะเอาดัดแปลงไปทำเป็นที่รองแก้วหรือ แล้วแต่แบบอื่นก็ได้จะเอาไปตกแต่งก็ได้นะครับฉะนั้นเราก็เลยใช้สีอะคริลิกนะครับ
พอบนลงบนพื้นไม้ค่ะมันต่างจากลงบนกระดาษไหมคะ
ลงพื้นไม้ จริงๆมันก็ไม่ได้มีความต่างอะไรกันมากนะครับเพราะกระดาษก็ทำมาจากไม้เพียงแต่ว่า ไม้เนี่ยมาจากธรรมชาติเลยนะครับแต่กระดาษก็เขาต้องมา พิมพ์เป็นแผ่นๆมาทำเป็นแผ่นๆแล้วก็เราสามารถที่แล้วก็แผ่นเล็กๆเราสามารถที่จะมา ขึงผนึกบนกระดานได้อันนี้แต่อันนี้ไม่มีนะครับเราอาจจะ หาตัวจับไม้หรือทำยังไงก็ได้ให้สะดวกในการวาดนะครับลองไปดัดแปลงเอาเองนะครับ
ได้เลยค่ะอุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นลงมือทำกันเลยค่ะ
ครับผม
เริ่มยังไงดีคะ
ครับครั้งนี้เราจะวาดรูปที่มีความละเอียดขึ้นนะครับและเล็กนะครับ คุณผู้ชมอาจจะ ใช้สายตาใช้ การเกรงมือเกรงอะไรมากขึ้น เราทำมาหลายครั้งแล้วอาจจะมีความชำนาญก็ลองวาดที่มัน ยากขึ้นนะครับครั้งนี้
ค่ะ ลงมือไปพร้อมกันเลยนะคะ
ครับ ผมจะวาดแมงปอนะครับ
ถ้าเป็นเศษไม้เนี่ยอาจจะต้องระวังเสี้ยนเนาะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ
ครับ ทำยังไงก็ได้ให้เราปลอดภัยนะครับ การวาดครั้งนี้ก็ รายละเอียดและผลเนื้องานเราจะเล็กนะครับ ให้ใจ เพื่อ ให้ทุกคนฝึกสมาธิ ความนิ่งของตัวเองนะครับ ผมเลือกไม้บันซ่ามาเพราะว่า เนื้อไม้ละเอียดนะครับ มีขายในร้านเครื่องเขียนนะครับไม่แพงนะครับลองไปหาซื้อแล้วมาทำดูนะครับ รูปแบบผลงานที่มีความละเอียดนะครับ มันเล็กเราก็ต้อง ใจเย็นๆนะครับ ใช้พู่กันเล็กๆ พู่กันของเรานี่ก็จะเล็กนิดนึง เบอร์2เบอร์1เบอร์0อยู่ในแถวนี้นะครับ
ขนาดของไม้ก็เลือกให้เหมาะมือนะคะ ไม่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไปนะคะ จะได้ถนัดในการทำงานค่ะ
การวาดมาบนไม้นะครับ ไม้บางตัวนี่อาจจะมีร่องลึกนะครับ อาจจะวาดยาก ฉะนั้นเราก็ การทำพื้นนี่สำคัญ เราก็เอา ต้องขัดให้ละเอียดนิดนึงนะครับ ใจเย็นๆนะครับ
ตอนนี้พอสีแห้งนะคะ อาจารย์ก็มาลงรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อาจารย์ใช้พู่กันเบอร์เล็กเลยใช่ไหมคะ
ครับ พู่กันเบอร์เล็กกับ control ยากนิดหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ ใช้พู่กันบ่อยๆก็ชำนาญแล้วก็ ลองทำอะไรที่ละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็ใจเย็นนิดหนึ่งให้มีเวลากับชิ้นงานนะครับ ใจร้อนไม่ได้นะครับ
ค่อยๆเนาะค่อยๆลงไปนะคะ บนแผ่นไม้ก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากบนกระดาษเลยนะคะอาจารย์
ครับ มีบนเฟรม แผ่นกระดาษแผ่นไม้นะครับ
ค่ะ
บนเฟรมนี่ก็ จะอีกแบบหนึ่งเขาจะ มีสปริงของเนื้อผ้านะครับ ไม้ก็จะแข็งตรงนะครับ จะไม่มีสปริง ผลงานชิ้นนี้เราเพิ่มความสมจริงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็
ค่ะ
อาจจะยากสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่ไม่เคยวาดงานลักษณะนี้นะครับ ให้ วิธีสังเกตนะครับ ให้ มีแบบหน่อยก็ดีนะครับ เราเห็นแบบเป็นยังไงเราวาดตามไปอย่างนั้นก่อน ฝึกครั้งแรกนะครับ ยังไม่ต้องคิดว่าจะต้องยังไง ลองวาดตามแบบก่อน มันอาจจะยากขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ทำแบบง่ายๆมานะครับ ก็จะยากขึ้น ทีนี้เราก็จะเป็นการพัฒนาสมาธิและฝึกทักษะเราให้ดีขึ้นนะครับ รายละเอียดให้เน้นเฉพาะจุดนะครับ ไม่ต้องไปเน้นทั้งหมดนะครับ เฉพาะจุดที่เรา ต้องการให้ เห็นรายละเอียดและมีจุดเด่นนะครับ พู่กันเล็กๆค่อยๆแตะไปนะครับ พอสีแห้งเราก็เริ่มมาตกแต่งรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ ใส่ ความมันวาวของปีกนะครับ
สำหรับคนที่เริ่มต้นนะคะ อาจจะลองหารูปที่ง่ายๆนะคะ ค่อยๆฝึกมือไป ไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ เพราะว่าศิลปะสำหรับผู้สูงอายุเนี่ย เราไม่ได้เน้นที่ความสวยงามเป็นหลักนะคะ เราเน้นที่ความสบายใจ ความผ่อนคลายให้ผู้สูงอายุได้ฝึก สีสัน ได้ใช้สายตา ได้ใช้มือให้ประสานสัมพันธ์กันนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความสวยงามเนี่ย เอาไว้ที่หลังก่อนได้เลยค่ะ ให้มีความสุขและสนุกกับการทำงานศิลปะไปพร้อมกันนะคะ
ตกแต่งรายละเอียดที่ไม่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับก็ลองสังเกตดูถ้ามีเวลา
ผลงานของเบิ้ลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลูกโป่งในจินตนาการค่ะ ก็สามารถนำไปตกแต่งนะคะ เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่เอาไว้ดูของเราเองหรือว่าไปตกแต่งในบ้านได้เลยค่ะ ของอาจารย์สวยงามมากเลยค่ะ
ครับก็เป็นออกจะเหมือนจริงขึ้นมานิดนึงนะครับแบบ
โอ
ครั้บ
มีการแต่งแสงด้วยนะคะ
ครับ ครับ เป็นของชำร่วยหรือจะเป็นที่ รองแก้วอะไรในบ้านเราลองทำดูก่อน
ค่ะ
เพื่อ ให้เป็นชิ้นงานชิ้นหนึ่งหรือเราจะเอาไปใส่กรอบก็เป็นชิ้นงานที่ตกแต่งสวยงามได้นะครับ
ค่ะ
วาดบนไม้
พอเป็นแผ่นไม้นี่เราต้องมีการเคลือบไหมคะหลังจากงานเสร็จ
ถ้าเคลือบก็จะดีอยู่แล้วครับแต่ว่าการเคลือบเนี่ยมันมีสารเคมีก็ลองอาจจะให้คนอื่นเคลือบให้ก็ได้นะครับ
ค่ะ ท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงผู้ชมรายการของเราค่ะ
ครับลอง คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมท่านใดที่วาดมาแล้วหลายครั้งก็เริ่มอยากจะวาดให้มันยากขึ้นนะครับลองไปหาภาพที่มีรายละเอียดเล็กๆแล้วเก็บรายละเอียด มากขึ้นลองเอามาเป็นแบบแล้วลองหัดวาดดูใจเย็นๆนะครับค่อยไปทีละขั้นทีละตอนเราก็อาจจะได้ผลงานชิ้นดีๆชิ้นหนึ่งของเรานะครับ อยู่ใน บนไม้หรือว่าบนที่ไหนก็ได้ลองหาที่ภาพที่ละเอียดนะครับ
ฝึกบ่อยๆ วาดบ่อยๆนะคะ จะมีความชำนาญเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็สามารถมาเพิ่มทักษะได้ในรายการของเรานะคะ วันนี้ต้องขอบคุณวิทยากรประจำรายการค่ะ อาจารย์พิชิตไปแดนค่ะ ขอบคุณค่ะ ในช่วงหน้าค่ะ เรามีเทคนิคเคล็ดลับสำหรับผู้สูงอายุมาฝากกันนะคะ ในช่วงมีมาบอกค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่วงมีนมาบอกวันนี้มีนจะมาบอกเกร็ดความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ โบราณเคยบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา มีใครชอบกินหวานกันบ้างไหมคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าการกินหวานมากเกินไปเนี่ยจะทำให้ผิวเหี่ยวย่นได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหวาน ขนมหวานหรืออาหารที่มีรสชาติหวานนะคะ เพราะว่าเมื่อร่างกายมีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดมากเกินไปเนี่ย มันจะไปเกาะติดกับเส้นใยโปรตีนที่อยู่ระหว่างเซลล์ผิวทำให้เกิดภาวะผิวเครียดขึ้นได้ และนำไปสู่อาการแก่ก่อนวัย ผิวหยาบกร้านแล้วก็เหี่ยวย่นในที่สุดค่ะ ถ้าไม่อยากดูแก่กว่าวัย ลดหวานกันดีกว่านะคะ และเกร็ดความรู้ต่อไปนะคะ ก็เป็นเกร็ดความรู้ที่เกี่ยวกับผิวพรรณอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าการฝึกกลั้นลมหายใจเนี่ยสามารถชะลอใบหน้าไม่ให้แก่ก่อนวัยได้นะคะ วิธีการก็คือหายใจออกทางปากอย่างช้าๆนะคะ แล้วก็หายใจเข้าทางจมูกให้เต็มปอดค่ะ จากนั้นกลั้นไว้ระยะหนึ่งนะคะ แล้วจึงหายใจออกค่ะ ทำแบบนี้เป็นประจำนะคะ วันละ2ครั้ง ครั้งละ 20 นาที จะช่วยชะลอผิวที่แก่ก่อนวัยและรอยหมองคล้ำบนใบหน้าได้ค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ สำหรับครั้งหน้ามีนจะมีเกร็ดความรู้ดีๆอะไรมาบอกทุกคนอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย
สำหรับเคล็ดลับดีๆที่เรานำมาฝากในวันนี้สามารถนำไปปรับใช้กับตัวคุณเองหรือคนในครอบครัวได้เลยนะคะ ศิลปะค่ะสามารถประยุกต์ใช้กับวัตถุดิบวัสดุได้หลากหลายรูปแบบอาจจะเป็นของใกล้ตัวที่หาได้ง่ายๆผสานกับฝีมือแล้วก็จินตนาการได้เป็นของชิ้นเดียวในโลกที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่ซ้ำใคร สร้างความภาคภูมิใจให้กับเราเองได้เป็นอย่างดีนะคะในครั้งหน้าค่ะรายการศิลป์สร้างสุขภาพจะพบกับการวาดแต่จะวาดรูปอะไรติดตามชมได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้บับเบิ้ลและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ